เป็นเอฟที
ไม่ให้ดูหรอก
เอฟ เค ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู วี ทู เอช นะฮะ เก้าพันสองร้อย บี ที ยู
ฟิลเตอร์ต่างๆนะคะที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยรู้สึกเย
อ่าเนี่ยฮะ
็ นสะอาด
แผงฟิลเตอร์สบายๆแบบนี้เลยอ่ะฮะ อันนี้คือเป็นไงหน้ากากแบบเขาเรียกอะไรฮะพี่มินฮะ คอนนาดาได้ไหมโคนาดาอ่าดียังไงพิเศษยังไงตัวนี้เนี่ยอ่ะความพิเศษ
ได้ นะ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการกรองนั่นเองค่ะพี่คิวนี่จะให้อากาศบริสุทธิ์นะคะตัวนี้แผ่นกรองเขาเป็นแบบละเอียดพิเศษเลยทีเดียว
นี่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
เป็นแบรนด์ดังอย่างฮิตาชินั่นเองค่ะ r a s r a c พี
เยี่ยม
เอช หนึ่งแปด ซี เอ็น ที หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บี ที ยู ผ่านการทดสอบด้วยแผ่นกรองภายในของเขาที่ทุกท่านจะได้เห็นตัวนี้อ่ะให้พี่คิวนิดนึงเขามีสองชุดพี่คิว
ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะดูด้านใน
นะเดี๋ยวมาโชว์นิดนึง
อันนี้คือไงความแตกต่าง
แผ่นกรองตัวนี้เขาจะเป็นในเรื่องของแผ่นกรองแบบ two stage filter นะคะตัวนี้คือทั้งช่วยในเรื่องลดแบคทีเรียยับยั้งเชื้อไวรัสนะตัวนี้มาพร้อมแผ่นกรองที่พี่คิวถือเนี่ยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นอันนี้เหลือเพียง
อือฮึ ครับ ใช่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้จาก ซัมซุง นะครับ อาร์ ที สี่ สาม เค หก สอง สาม ศูนย์ เอช แปด เฉพาะของ ซัมซุง เนาะรูปแบบแบบนี้นะฮะ
ใช่ตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีอย่าง Twin Cooling Plus ค่ะพี่คิวในเรื่องของการทำความเย็นเนาะทั้งช่องแช่เย็นแช่แข็งเลยระบบทำความเย็นแบบคู่รวมถึงนะตัวนี้เนี่ยเขายังมีไฟส่องสว่างภายใน แอล อี ดี เนี่ยให้ทั้งด้านบนและด้านล่าง
อ่าฮะ
ยังไม่หมดพี่คิวไปที่ไหนพี่คิวทำน้ำขงน้ำแข็งนี่เขามีนี่เลย
อืม
Movable Ice Maker
นี่ โซมาโด
ขโมยออกได้ไม่ใช้ก็หยิบออกได้นะเปีย
อ่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอย่างนี้
เป็นกระจกดำกระจกดำเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยให้ตกแต่งบ้านได้สวยมากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึ
และไซส์ใหญ่จัดเต็มแน่นอน ยี่สิบสามจุดหนึ่ง คิวไปเลยค่ะคุณผู้ชมชั้นแยกเนี่ยสี่ชั้นและด้านล่างของเขาจะมีชั้นอีกสองตัวที่เป็นแบบตัวดึงเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเราแนะนำเลยว่าท่านจะได้แยกกันได้อย่างเหมาะสม
ครับ
ด้านข้างเขาใช้อย่างคุ้มค่าค่ะตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของการใส่ขวดต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ยี่สิบห้ากิโลกรัม
ว้าว
เอส เอฟ สองห้าศูนย์ ซี เอฟ วี เอ ดี นะฮะ ในเรื่องของการจ่ายน้ำยานะครับ ง่ายๆ สบายๆ ใส่ไว้ด้านหน้าด้านบนแบบนี้ นี่ฮะ นะ มันจะมีช่องแบบว่าใสๆอยู่ ซึ่งคุณสามารถดูนะฮะ ระดับปริมาณด้านบนตรงนี้ได้ว่าควรจะใส่เพิ่มอะไรเมื่อไหร่ยังไง แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มี Allergy Care ด้วย อันนี้สำคัญ นี่ครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รุ่นนี้นะ เก้า กิโลกรัม
อืม
แบรนด์ดังอย่าง ซัมซุง รวมถึงนะซักสะอาดเสร็จไวภายใน สามสิบเก้า นาทีด้วย Quick Drive ของเขานั่นเอง ยังมี Hygiene Steam ค่ะผ้าสะอาดยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
กับอบผ้าฝาหน้า แปดจุดห้า กิโลกรัมค่ะ อี ดี เอช แปดห้าสี่ เอ็น สามสอง บี นั่นเองค่ะ ตัวนี้จากแบรนด์ดังอย่าง Electrolux เช่นเดียวกัน ผ้าผสมได้ทุกรูปแบบนะ เรื่องของการพับเก็บต่างๆ หรือว่าใครแบบว่าอบเพื่อรีดไม่ต้องเรียบมากตัวนี้เขาทำได้หมดเลยค่ะ เลือกกันได้ตามต้องการ
หนึ่งหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ห้าสิบห้า นิ้วของเราในวันนี้ รุ่นยอดฮิตจากแบรนด์ดังอย่าง แอล จี ห้าสิบห้า Nano แปดสิบ ที พี เอ นั่นเอง
นี่ก็การเชื่อมต่อ True Cinema เนี่ยเชื่อมต่อกับ Netflix ต่างๆ ดูแล้วแบบโอ้โหลงตัวเพราะมี เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนี่แบบนี้ดีมากเสียงดีครบเครื่องนะ แล้วก็อย่าลืมตัวนี้เป็นยกระดับในเรื่องของหน้าจอคือ แอล จี Nano Cell นั่นเองนะ เพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
กับ เอ็กซ์ แปดสิบ เจ วันนี้จัดมาเลย เจ็ดสิบห้า นิ้วค่ะ ด้วยภาพความคมชัดของเขาเนี่ยระดับ แปด เค เลยทีเดียวนะ แปด ล้านพิกเซลนะ โฟร์ เค นะ ในเรื่องของความสมจริงต่างๆของหน้าจอเขาเป็น โฟร์ เค เอช ดี อาร์ นะ
สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คิว แอล อี ดี ห้าห้า คิว เจ็ดสองหก ครับ มาพร้อม quantum dot ระดับพิเศษนะครับ นี่ ที ซี แอล คิว แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ เสียงดี แน่นอนครับ มี Micro Dimming เอ็ม อี เอ็ม ซี พิเศษเฉพาะ ที ซี แอล เท่านั้นนะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง